สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้คุณลุงใจดีมีเรื่องเล่านะครับ ก็มาเที่ยวเยอรมัน คือผมต้องเรียกว่ามาเที่ยวแล้ว คือเดี๋ยวนี้การมาทำงานเนี่ย ส่วนใหญ่พอมีเวลาว่างเนี่ยเราก็ไปเที่ยวด้วยนะ วันนี้เนี่ยเรามาที่เมืองมิวนิกนะครับ มางานเขาเรียกว่า IAA IAA นี่เป็นงานที่เขาจัดมานานมากเลยของเยอรมันนะครับ International Automobile Ausstellung ซึ่งถ้าแปลแล้วก็คือเป็นงานแสดงยานยนต์แบบสากลนะครับ คราวนี้ปีนี้เนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ ก็คือเป็นครั้งที่สองที่งานนี้เนี่ยเขาย้ายนะครับจากเมืองแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยมาอยู่ที่มิวนิก แล้วก็งานของเขาเนี่ยก็ก็แปลกดี เขามีฮอลล์แสดงนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันมีฮอลล์อยู่ สิบแปด ฮอลล์แต่เขาใช้สำหรับแสดงงานครั้งนี้ของเขาเนี่ยประมาณ หก ฮอลล์เท่านั้นเอง ตรงนี้เนี่ยนะครับก็เป็นการแสดงแบบ บี ทู บี ซึ่งเขาเรียกว่าเป็น business to business นั่นหมายความว่าคนที่จะทำการค้าเนี่ยเขาจะมาดูแล้วก็ติดต่องานกันนะครับ กับอีกอันหนึ่งเป็นงานแสดงที่อยู่ข้างนอกครับ ทางมิวนิกเนี่ยนะครับหลังจากที่เขาย้ายมาอยู่ที่นี่เนี่ยเขาให้ไปอยู่ในโอ้โหสวนสาธารณะบ้างไปอยู่ข้างศาลากลางบ้างอะไรต่างๆ แม้กระทั่งมาเรียนพลัสนะครับ ซึ่งเป็นที่ที่คนนิยมเวลามามิวนิกเนี่ยจะต้องไปดู เพราะว่าเขามีนาฬิกาเนี่ยมีมีตัวตัวหุ่นยนต์เนี่ยออกมาเต้นนะครับ แล้วก็ทุกทุกเที่ยงหรือว่าทุก สิบเอ็ดโมงเที่ยงเนี่ยสองสองวันเนี่ยนะครับสองชั่วโมงในต่อวันเนี่ยเขาจะมีหุ่นยนต์เนี่ยออกมาเล่น ตรงนี้คนสนใจมาก นี่ก็มีการไปสร้างฮอลล์ขึ้นมานะครับ เป็นฮอลล์ที่เขาทำเรียกว่าทำ research research เพื่อที่จะทำให้คนที่มาดูเนี่ยมากลายเป็น บี ทู ซี ก็คือ business to customer คนที่มาดูเนี่ยมาซื้อของได้ด้วย มาทดลองรถได้ด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยเมื่อก่อนคนเยอรมันเขาคิดอีกแบบหนึ่งเลย เวลาถ้ามีงานแบบนี้เนี่ยจะเป็นงานแสดงอย่างเดียวเลย ไอ้งานขายของเนี่ยซึ่งซึ่งงานอย่างของเรานี่ Motor Expo เนี่ยเขาเรียกว่างานขายของเขาจะดูถูกเอ้ยงานคุณมันงานขายของ แต่ของเราเนี่ยเป็นงานที่ธุรกิจมาคุยกับธุรกิจทำนองนั้นนะครับ มาซื้อรถในงานก็ไม่ได้ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาเปิดละ ก็กลายเป็นว่ามีการใช้ฮอลล์แสดงเนี่ยประมาณหกฮอลล์นอกนั้นเนี่ยให้ไปแสดงข้างนอก ซึ่งคนที่ไปอยู่ข้างนอกสามารถที่จะมาสัมผัสรถได้ แล้วก็มาจองรถซื้อรถในในในงานได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นการทำลักษณะเหมือนมามาเลียนแบบเราว่างั้นเถอะนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับจริงๆเรามีรายการที่อยู่ใน YouTube อยู่แล้วลุงใจดีเนี่ยก็คงพามาเพื่อจะเปิดรายการ และท่านที่สนใจเนี่ยนะครับสามารถเข้าไปดูได้ใน YouTube ของเรา ตามที่เห็นเนี่ยนะครับ เอ่อ address อยู่ตามนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถไปตามอ่านได้ ในนิตยสาร Formula แล้วก็ Four Wheels ของเรานะครับ